Welcome to Bumrungrad Podcast รวมเรื่องสุขภาพน่ารู้เพื่อคุณคนสำคัญ
สวัสดีค่ะคุณผู้ฟัง Bumrungrad Podcast รายการที่จะช่วยคุณรู้เท่าทันโรคภัยไข้เจ็บพร้อมคำแนะนำในการดูแลสุขภาพอย่างถูกต้องโดยผู้เชี่ยวชาญเฉพาะด้านจากโรงพยาบาลบำรุงราษฎร์ดิฉันเป้ธัญญาอันตันทเสถียรรับหน้าที่ผู้ดำเนินรายการค่ะสำหรับผู้ป่วยโรคหัวใจสถานการณ์โควิด -19 ระลอกใหม่ที่ส่อเค้ารุนแรงขึ้นจำนวนผู้ป่วยที่ยังไม่มีทีท่าจะลดลงรวมถึงการปรากฏขึ้นของสายพันธุ์ใหม่และปัญหาการเข้าถึงวัคซีนคงสร้างความกังวลใจให้อยู่ไม่น้อย หากคุณเป็นหนึ่งในกลุ่มผู้ป่วยโรคหัวใจหรือต้องดูแลผู้ป่วยโรคหัวใจที่บ้านและกำลังลังเลถึงผลกระทบของการฉีดหรือไม่ฉีดวัคซีนโควิด -19 ลองมาฟังข้อแนะนำจากแขกรับเชิญของเราในวันนี้ไปพร้อมๆกันค่ะ ท่านเป็นผู้ชำนาญการจากสถาบันโรคหัวใจโรงพยาบาลบำรุงราษฎร์ที่จะมาให้ข้อเท็จจริงและคลายกังวลเรื่องการฉีดวัคซีนโควิด -19 ในกลุ่มผู้ป่วยโรคหัวใจให้กับคุณผู้ฟังค่ะขอต้อนรับนายแพทย์อชิรวินจิรกมลชัยศิริแพทย์ผู้ชำนาญการจากสถาบันโรคหัวใจโรงพยาบาลบำรุงราษฎร์สู่ Bumrungrad Podcast สวัสดีค่ะคุณหมอ
สวัสดีครับ สวัสดีคุณเป้นะครับ แล้วก็สวัสดีผู้ฟังทุกท่านนะครับ
ก่อนอื่นนะคะต้องขอเริ่มคำถามแรกเลยนะคะเรื่องเกี่ยวกับความเสี่ยงค่ะคุณหมอคุณผู้ฟังที่มีโรคประจำตัวเป็นโรคหัวใจจะมีความเสี่ยงในการติดเชื้อโควิด -19 รวมถึงมีอัตราการเสียชีวิตจากโควิดมากกว่าคนทั่วๆไปหรือเปล่าคะ
ครับ ก็เป็นตัวเลขแล้วก็สถิติที่ยืนยันมาแล้วนะครับ ก็คือเราอยู่กับโควิดมาจนถึงวันนี้เกือบ2ปีแล้ว เมื่อคุณมีการติดเชื้อโควิด ถ้าเกิดว่าคุณมี7โรคร่วมกลุ่มนี้ นอกจากการเป็นผู้ป่วยสูงอายุแล้วเนี่ย การมี7โรคร่วม ซึ่งโรคหัวใจแล้วก็หลอดเลือดเนี่ยก็คืออยู่ในนั้น แม้กระทั่งคนที่เป็นโรคความดันโลหิตสูง ก็จะถูกนับรวมอยู่ในกลุ่มนี้ด้วย ถ้าเกิดว่ามี7โรคร่วมดังที่ผมกล่าวก็คือโรคทางเดินหายใจเรื้อรัง มีโรคไตวายเรื้อรัง มีโรคหลอดเลือดสมอง โรคอ้วน โรคมะเร็ง แล้วก็โรคเบาหวาน รวมถึงสุดท้ายก็คือกลุ่มผู้ป่วยโรคหัวใจเนี่ย ถ้าเกิดว่าติดโควิดขึ้นมา มีโอกาสที่จะเป็นโรครุนแรง หรือว่ามีโอกาสเสียชีวิตมากกว่าผู้ป่วยทั่วๆไปแน่นอนนะครับ ก็เป็นความเป็นห่วงจากเราว่าสำหรับผู้ป่วยกลุ่มนี้จำเป็นที่จะต้องมีการดูแลรักษาการป้องกันรวมถึงการเข้าถึงวัคซีนที่เร็วกว่าประชากรกลุ่มอื่นครับ
ค่ะอย่างนี้ฉีดหรือว่าไม่ฉีดวัคซีนโควิด -19 ในกลุ่มของผู้ป่วยโรคหัวใจจะมีข้อดีและก็ข้อเสียต่างกันยังไงคะคุณหมอ
ข้อดีนะครับ จริงๆตอบง่ายมากเลยคำถามนี้คือฉีดครับ จะตัวไหนก่อนก็แล้วแต่อย่างน้อยการมีเกราะป้องกันการมีต้นทุนในการป้องกันจริงๆเมื่อมีการติดเชื้อขึ้นมา อย่างที่คุณเป้กล่าวออกไปเมื่อตอนเริ่มพอดแคสต์ครับ สถานการณ์ยังไม่ค่อยดีนัก ไม่สู้ดีนัก นี่เราคุยกันวันที่3สิงหา ตัวเลขผู้ติดเชื้อยังสูงขึ้นตลอดแล้วก็ณปัจจุบันบอกไม่ได้จริงๆว่าเมื่อไหร่เราจะเป็นคนที่โชคร้ายหรือว่าติดเชื้อฉะนั้นการมีต้นทุนการมีภูมิต้านทานเพื่อที่จะรับมือเมื่อเราเจอการติดเชื้อจริงๆเนี่ยยังจำเป็นนะฮะถามว่าฉีดหรือไม่ฉีดฉีดแน่นอนนะครับข้อดีก็คืออย่างที่บอกไปแล้วว่าเราจะมีต้นทุนอยู่ประมาณนึงวัคซีนทุกตัวที่มีอยู่ในโลกแล้วก็ในประเทศไทยตอนนี้ถึงมันจะ ไม่ได้ยืนยันว่าจะป้องกันการติดเชื้อได้แต่ลดความรุนแรงของการติดเชื้อลดโอกาสการเข้าป่วยถึงขั้นเข้านอน ICU หรือว่าลดโอกาสการเสียชีวิตได้แน่นอนนะครับ สถานการณ์ของวัคซีนเนี่ยผมเข้าใจผู้ฟังว่าบางครั้งเราอาจจะมีไม่ได้เลือกอย่างที่เราอยากได้แต่ด้วยสถานการณ์ตอนนี้ยังจำเป็นที่ว่าคำแนะนำยังต้องเป็นแบบนี้ว่าฉีดดีกว่าไม่ฉีดนะฮะข้อเสียก็คือถ้าฉีดอาจจะนำมาซึ่งอาการไม่พึงประสงค์บางอย่างนะครับที่เจอได้บ่อยหรือเจอไม่ได้บ่อยแต่บอกได้เลยว่าทุกวัคซีนไม่ใช่เฉพาะโควิด -19 วัคซีนนะครับวัคซีนชนิดอื่นเราก็เจอผลข้างเคียงไม่พึงประสงค์จากการฉีดวัคซีนเช่นเดียวกันแล้วก็อัตราการเกิดไม่ได้ต่างกันแม้กระทั่งเป็นโควิด -19 วัคซีนชนิดใหม่ๆครับผม
ค่ะความกังวลแรกๆของผู้ที่มีโรคประจำตัวโดยเฉพาะโรคหัวใจนะคะที่ทำให้หลายคนลังเลแล้วก็ไม่กล้าไปฉีดวัคซีนก็คือกลัวว่าเมื่อฉีดวัคซีนแล้วเนี่ยจะเกิดอาการข้างเคียงรุนแรงจนอาจจะทำให้มีอันตรายถึงชีวิตเรื่องนี้เนี่ยถือว่าเป็นความเชื่อที่คลาดเคลื่อนจากข้อเท็จจริงหรือเปล่าคะคุณหมอแล้วก็คุณหมอมีข้อแนะนำอย่างไรเพื่อที่จะเสริมความเชื่อมั่นให้กับกลุ่มผู้ป่วยโรคหัวใจในการฉีดวัคซีนบ้างค่ะ
ครับจริงๆเรานำเสนอข้อเท็จจริงตลอดเนาะในฐานะบำรุงราษฎร์ผมย้ำอีกทีครับเวลาเราตอบคนไข้ ผู้ฟังหรือคนไข้หรือครอบครัวของผู้ฟังเองเนี่ยมีสิทธิ์ที่จะเลือกวัคซีนที่จะฉีดหรือไม่ฉีดหรือเลือกยี่ห้อได้ถ้าเมื่อถึงเวลาที่เราจะเลือกยี่ห้อของวัคซีนได้เพียงแต่ว่าขอทำความเข้าใจตรงนี้ด้วยข้อเท็จจริงเลยว่าเรามีการมอนิเตอร์ผลข้างเคียงไม่พึงประสงค์ที่เกิดขึ้นจากวัคซีนทุกชนิดในโลกรวมถึงโควิด -19 วัคซีนด้วยอัตราการเกิดผลข้างเคียงไม่พึงประสงค์ที่ถึงขั้นอันตรายเนี่ยเราเจอได้ทุกๆวัคซีนในทุกๆแพลตฟอร์มอยู่แล้วอย่างเช่นถ้าเกิดว่าผู้ฟังอาจจะได้ยินข่าวของ Johnson & Johnson กับ AstraZeneca ที่เป็น Viral Vector Platform เนี่ยเราก็จะมีความกังวลเรื่อง ลิ่มเลือดถ้าเป็นซิโนแวคกลุ่มเชื้อตายที่เราใช้เนี่ยก็น่าจะได้ยินข่าวในประเทศไทยที่บอกว่ามีอาการคล้ายอัมพฤกษ์อัมพาตแต่ว่าสามารถหายได้เอง รวมถึง mRNA ที่ทุกคนพูดถึงไม่ว่าจะเป็น Pfizer หรือว่า Moderna ก็จะมีผลข้างเคียงที่เกิดจากวัคซีนตัวของ Moderna กับ Pfizer เนี่ยคือเยื่อหุ้มหัวใจกับกล้ามเนื้อหัวใจอักเสบ อัตราการเกิดทั้งหมดสรุปเป็นตัวเลขกลมๆให้จำได้ง่ายๆเลยคือ1ต่อ 100,000 โดสของวัคซีนที่ฉีดไปนะครับซึ่งตัวเลขน้อยมากครับรวมถึงเมื่อเราเทียบกับวัคซีนชนิดอื่นที่เราใช้มาตลอดชีวิตของเราไม่ว่าจะเป็นไข้หวัดใหญ่หัดเยอรมันป้องกันหัดเราก็มีตัวเลขในลักษณะแบบเดียวกันนี้ว่ามีโอกาสเกิดผลข้างเคียงที่รุนแรงที่เราไม่พึงประสงค์ประมาณ1ในแสนหรือว่า1ในล้านเช่นเดียวกันแต่ว่าผมอยากให้เราดูว่าเวลาเรา รับยาหรือวัคซีนใดๆเข้ามานะครับผู้ฟังจะต้องชั่งน้ำหนัก2ฝั่งก็คือเราเสี่ยงกับอะไรเมื่อสักครู่ผมพูดไปแล้วว่าเราเสี่ยงกับผลข้างเคียงประมาณ1ในแสนเราอาจจะเป็นผู้โชคร้าย1ในแสนนั้นแต่ผมบอกอย่างนี้ฮะ ถ้าเกิดคุณไม่มีเกราะป้องกันใดๆเลยตอนนี้อัตราการเสียชีวิตจากโควิด -19 ก็คือประมาณ1ใน50ก็คือประมาณ 2% คือในทุกๆ100เคสที่มีการติดเชื้อเนี่ยเราจะเสียคนไข้ไป2คนตีเป็นตัวเลขง่ายๆ1ต่อ50แล้วก็ทุกๆ100เคสที่มีการติดเชื้อ5คนจะเข้าไปนอน ICU ก็คือประมาณ1ใน20ตัวเลข 2% กับ 5% นะครับสูงกว่าตัวเลข1ในแสนเยอะมากเยอะมากๆครับแล้วก็ผมคิดว่าด้วยสถานการณ์ที่การระบาดยังควบคุมไม่ได้แล้วก็ข้อมูลที่ทุกองค์กรไม่ว่าจะเป็นองค์กรอนามัยโลก CDC ของประเทศสหรัฐอเมริกาหรือว่า EMA ของประเทศยุโรปทุกคนก็ยังมอนิเตอร์ผลข้างเคียงที่เกิดขึ้นจากวัคซีนโควิด -19 อยู่นะตอนนี้ ผลประโยชน์ที่ได้จากวัคซีนยังมีมากมายมหาศาลเมื่อเทียบกับความเสี่ยงที่เราจะเข้าไปฉีดวัคซีน
และถ้าพูดถึงค่ะถ้าเกิดว่ามีผลข้างเคียงจากการฉีดวัคซีนหรือว่ามีอาการแพ้ในผู้ป่วยโรคหัวใจเนี่ยค่ะจะมีอาการที่รุนแรงมากกว่าคนทั่วๆไปหรือเปล่าคะคุณหมอ
ไม่ครับผลข้างเคียงที่เกิดขึ้นนะครับไม่ได้มีปัจจัยใดๆไม่เหมือนการติดเชื้อโควิด -19 เนาะ7โรคร่วมเนี่ยเมื่อมีการติดเชื้อมีโอกาสเป็นรุนแรงแต่ว่าผลข้างเคียงที่เกิดขึ้นจากวัคซีนทุกแพลตฟอร์มนะครับไม่ว่าคุณจะมีโรคประจำตัวใดๆก็แล้วแต่ไม่พบว่ามีความสัมพันธ์ว่า ผู้ที่รับการฉีดวัคซีนและมีโรคประจำตัวจะมีโอกาสเกิดผลข้างเคียงที่บ่อยกว่าหรือเป็นรุนแรงกว่าครับผม
ค่ะนอกจากนี้ค่ะยังมีอาการข้างเคียงจากวัคซีนรูปแบบหนึ่งที่คุณผู้ฟังอาจจะเคยได้ยินกันมานะคะก็คืออาการลิ่มเลือดอุดตันบางคนก็สงสัยนะคะว่าควรที่จะต้องมีการทานยาสลายลิ่มเลือดก่อนฉีดวัคซีนหรือเปล่าและเคสแบบนี้เนี่ยเกิดบ่อยแค่ไหนรวมถึงมีวิธีการในการป้องกันยังไงบ้างคุณหมอมีข้อแนะนำยังไงบ้างคะ
สำหรับลิ่มเลือดอุดตันของวัคซีนรูปแบบหนึ่งผมตอบลงที่ยี่ห้อกับรายละเอียดเลยก็ได้ครับ Johnson Johnson กับ AstraZeneca เนาะ อย่างที่ผมบอกไปเมื่อข้างต้นนะฮะโอกาสการเกิดประมาณ1ในแสนเป็นตัวเลขกลมๆง่ายๆการเกิดลิ่มเลือดอุดตันจากวัคซีนผมใช้คำว่าเป็นการเกิดลิ่มเลือดอุดตันชนิดพิเศษเพราะฉะนั้นมันไม่ใช่กลไกปกติตามการเกิดลิ่มเลือดอุดตันไม่ว่าจะเป็น ลิ่มเลือดอุดตันที่เส้นเลือดขาที่เส้นเลือดหัวใจคนละกลไกการเกิดโรคโดยสิ้นเชิงนะครับเพราะฉะนั้นโอกาสการเกิดน้อยอันถัดมาคือป้องกันไม่ได้ไม่ว่าจะคุณจะทานยาละลายลิ่มเลือดไปก่อนหรือทานยาต้านเกล็ดเลือดไปก่อนทั้งหมดก็ไม่สามารถป้องกันการเกิดลิ่มเลือดชนิดพิเศษที่เกิดจากวัคซีนได้นะครับวิธีป้องกันอย่างอื่นไม่มีฮะ บอกตรงๆคือไม่มีแล้วก็ความเสี่ยงที่เกิดขึ้นและมีการ report ออกมาจากกลุ่มประเทศยุโรปเนี่ยครับผมใช้คำว่ากลุ่มประเทศที่มีเชื้อชาติยุโรปหรือชาวผิวขาวเนี่ยมีโอกาสการเกิดลิ่มเลือดง่ายกว่า เชื้อชาติเอเชียแบบประเทศไทยหรือประเทศเกาหลีใต้อยู่แล้วตัวเลขในฝรั่งก็เลยจะค่อนข้างสูงมากกว่าคนไทยณตอนนี้ ในประเทศไทยที่เริ่มมีการฉีดแอสตราเซเนกาเป็นหลักล้านไปแล้วเนี่ยเรายังพบการเกิดลิ่มเลือดชนิดพิเศษเนี่ยประมาณไม่ถึงหลักสิบโดยตัวเลขที่ผมมีในมือตอนนี้นะฮะแล้วก็ยังไม่มีผู้เสียชีวิตจากผลข้างเคียงที่เกิดจากลิ่มเลือดอุดตันชนิดพิเศษนี้แม้แต่คนเดียวนะครับในประเทศไทยครับ
ค่ะคุณหมอคะอาจจะมีบางท่านอาจจะสงสัยนะคะว่าเรื่องของการเตรียมตัวหรือว่าแม้แต่การทานอาหารเสริมเช่นน้ำมันปลาจะสามารถช่วยได้ไหมคะก่อนที่เราจะมีการฉีดวัคซีนนะคะไม่ว่าจะเป็นผู้ป่วยที่เป็นโรคหัวใจหรือว่าคนธรรมดาบุคคลทั่วๆไปคืออาจจะเคยได้ยินมาหรือว่ามีความเชื่อกันมาก่อนนะคะ
โอเคถ้าโฟกัสเฉพาะลิ่มเลือดอุดตันอย่างที่กล่าวไปเมื่อสักครู่นะครับไม่ว่าคุณจะทานยาแบบไหนไปก็แล้วแต่มันป้องกันไม่ได้กลไกมันไม่ได้เกิดจากกลไกปกติที่เราใช้ยาป้องกันการเกิดลิ่มเลือดหรือยาต้านเกล็ดเลือดหรือวิตามินที่มีฤทธิ์ต้านเกล็ดเลือดได้ไม่ได้เลยนะครับกลไกเป็นกลไกพิเศษจริงๆซึ่งเราเชื่อว่ามันเกิดจากภูมิต้านทานที่เกิดจากวัคซีนเนี่ยแหละนะฮะเพราะฉะนั้นไม่ว่าคุณจะทำอะไรครับ ยังไม่สามารถลดความเสี่ยงที่จะเกิดขึ้นได้จากวัคซีนที่คุณรับ
คุณหมอคะสำหรับผู้ป่วยโรคหัวใจที่กำลังจะไปฉีดวัคซีนส่วนใหญ่มักจะมียาที่ต้องรับประทานเป็นประจำอย่างเช่นยาต้านเกล็ดเลือดหรือว่ายาละลายลิ่มเลือดถ้าจะไปฉีดวัคซีนต้องทานยาไปก่อนหรือเปล่าแล้วก็จะต้องมีการเตรียมตัวยังไงบ้างคะ
ทีนี้ผมกล่าวไปหมดแล้วสำหรับคนที่มียาทานประจำนะครับอย่างหนึ่งที่อยากจะเน้นเพิ่มเลยก็คือไม่ว่าคุณจะป่วยเป็นโรคอะไรหรือไม่ป่วยก็แล้วแต่ไม่จำเป็นต้องรับประทานยาใดๆเพิ่มเพื่อป้องกันผลข้างเคียงจากวัคซีนนะฮะอย่างที่ได้กล่าวไปไม่มียาตัวไหนป้องกันลิ่มเลือดชนิดพิเศษได้ไม่มียาตัวไหนที่บอกว่าจะไปลดโอกาสการเกิดผลข้างเคียงจากวัคซีนที่จาก1ในแสนแล้วลดลงไปต่ำกว่านี้ไม่มีนะครับผมพบว่า มีคำแนะนำในอินเทอร์เน็ตบางเพจบางซอสบอกว่าเนี่ยป้องกันลิ่มเลือดกินยาละลายลิ่มเลือดไปก่อนทานยาต้านเกล็ดเลือดไปก่อนหรือแม้กระทั่งทานน้ำมันปลาไปก่อนอันนี้อันตรายนะฮะเพราะถือว่าเป็นการใช้ยาโดยที่เราไม่ได้มีโรคประจำตัวใดๆเสี่ยงที่จะได้รับผลข้างเคียงจากยามากกว่านะครับรวมถึงคนที่คิดว่าตัวเองเป็นคนขี้กังวลเราก็จะเริ่มได้ยินว่ากินยาความดันไปก่อนกินยาความดันโลหิตไปก่อน อันตรายนะครับถ้าเกิดว่าไม่เคยป่วยเลยแล้วทานยาความดันโลหิตอย่างที่บอกครับยามีผลลดความดันลงมีโอกาสที่จะมีอาการวูบหมดสติเมื่อลุกขึ้นยืนได้หรือว่ามีการเปลี่ยนแปลงท่าทางแบบเร็วๆเพราะฉะนั้นถ้าไม่มีโรคประจำตัวใดๆทำใจให้สบายฮะแล้วก็ไปรับวัคซีนครับผม
ค่ะอย่างนี้ถ้าเกิดว่าผู้ป่วยโรคหัวใจหลังจากรับวัคซีนเสร็จแล้วกลับมาที่บ้านเรียบร้อยแล้วคำแนะนำของคุณหมอก็คือควรจะพักผ่อนอย่างเพียงพอแค่นั้นหรือว่าเราจะต้องมีการปฏิบัติตัวอะไรเพิ่มเติมจากชีวิตประจำวันเราได้ไหมคะ
โดยปกติเราก็จะแนะนำให้พักผ่อนประมาณ 24-48 ชั่วโมงนะครับ 1-2 วันห้ามออกกำลังกายแบบหนักแล้วก็ทานยาต่อได้ตามปกติเลยครับเท่านั้นเองฮะ
แล้วถ้าหากว่ามีอาการโรคหัวใจกำเริบในช่วงเวลาที่เรากำลังจะไปฉีดวัคซีนเนี่ยยังสามารถรับการฉีดได้ไหมคะ
สำหรับคนไข้ที่มีโรคประจำตัวเรื้อรังใดๆก็แล้วแต่แล้วกำเริบขึ้นมาเฉียบพลันนะฮะคำแนะนำสำหรับคนไข้ทุกกลุ่มเลยก็คือให้เว้นการฉีดวัคซีนโควิด -19 ไปก่อนผมย้ำอีกทีว่าการฉีดวัคซีนไม่ว่าชนิดใดๆมันคือการซ้อมติดเชื้อเพราะฉะนั้นเราอยากให้ผู้ฟังครอบครัวหรือคนไข้ขึ้นเวทีซ้อมเมื่อร่างกายพร้อมที่สุดคำแนะนำปัจจุบันก็แล้วแต่ไม่ว่าคุณจะเข้าไปนอนโรงพยาบาลด้วยโรคใดๆเราจะให้เว้นจนกว่าแพทย์เจ้าของไข้จะลงความเห็นว่าโรคที่กำเริบอย่างเช่นโรคหัวใจอาจจะเป็นเส้นเลือดหัวใจอุดตันเฉียบพลันอาจจะเป็นโรคหัวใจล้มเหลวเฉียบพลันให้รักษาโรคที่ทำให้นอนโรงพยาบาลให้คงที่ก่อนแล้วเราจะฉีดให้ก่อนคนไข้จะกลับบ้านหรือขึ้นอยู่กับดุลยพินิจของแพทย์เจ้าของไข้นะครับคำแนะนำก็คือถ้าเกิดว่าป่วยจำเป็นต้องนอนโรงพยาบาลเว้นไปก่อนฮะรอให้ร่างกายพร้อมเต็มที่แล้วค่อยขึ้นเวทีไปซ้อมก็คือก่อนจะกลับบ้านหรือแพทย์เจ้าของไข้ตัดสินใจว่าจะเป็นช่วงเวลาไหนครับผม
ค่ะดังที่คุณหมอนะคะได้มีการให้คำแนะนำตั้งแต่ต้นแล้วนะคะว่าฉีดยังไงก็คือดีกว่าไม่ฉีดค่ะแต่ยังมีข้อยกเว้นสำหรับผู้ป่วยโรคหัวใจกลุ่มไหนไหมคะที่ต้องระมัดระวังเป็นพิเศษแล้วก็ยังไม่ควรฉีดวัคซีนโควิด -19 แล้วถ้ามีเนี่ยเพราะอะไรคะคุณหมอ
ข้อยกเว้นอย่างเดียวก็คือป่วยเฉียบพลันอยู่เท่านั้นเองครับส่วนที่เหลือเนี่ยไม่ว่าคุณจะเป็นโรคหัวใจชนิดใดๆอย่างเช่นลิ้นหัวใจตีบลิ้นหัวใจรั่วหัวใจเต้นผิดจังหวะหัวใจบีบตัวไม่ดีโรคหัวใจล้มเหลวทั้งหมด ข้อแนะนำพิเศษมีข้อเดียวครับคือรับวัคซีนให้เร็วที่สุด เพราะว่าอย่างที่กล่าวไปข้างต้นถ้าเกิดว่าติดเชื้อโควิด -19 ขึ้นมามีโอกาสที่จะเป็นโรครุนแรงและโอกาสเสียชีวิตสูงมากเมื่อเทียบกับประชาชนทั่วไปนะฮะข้อแนะนำพิเศษสำหรับโรคหัวใจมีข้อเดียวครับรับให้เร็วที่สุด
ค่ะสำหรับผู้ป่วยหลายๆท่านนะคะที่กำลังจะไปฉีดวัคซีนฟังกันแบบนี้แล้วนะก็สบายใจได้เลยนะคะอยากให้ไปรับให้เร็วที่สุดค่ะแต่อาจจะมีบางท่านค่ะที่อาจจะต้องมีการรับประทานยาเป็นประจำเช่นยาต้านเกล็ดเลือดหรือว่ายาละลายลิ่มเลือดถ้าจะไปฉีดวัคซีนต้องทานยาไปก่อนหรือเปล่าแล้วก็จะต้องมีการเตรียมตัวยังไงหรือจะต้องมีการเว้นยังไงบ้างไหมคะ
โอเคครับผมชอบคำถามนี้ที่สุดเรามีความเข้าใจผิดอยู่เยอะทีเดียวแล้วก็มีคำแนะนำในอินเทอร์เน็ตนี่แหละที่เห็นแล้วผมก็จะต้องพยายามออกมาแก้กับคนรู้จักคนในครอบครัวเช่นเดียวกันผมเน้นตรงนี้เลยนะฮะถ้าคุณทานยาใดๆอยู่ทั้งหมดที่เป็นยาเพื่อรักษาโรคเรื้อรังไม่จำเป็นต้องหยุดยาใดๆเลยก่อนรับวัคซีนย้ำอีกรอบนะครับยาประจำตัวยารักษาโรคประจำตัวเกือบทั้งหมด มากกว่า 99% ไม่จำเป็นต้องหยุดถ้าทานอยู่ให้บอกหมอที่เป็นคุณหมอที่รักษาอยู่ประจำคุณหมอเจ้าของไข้ว่าจะรับวัคซีนโควิดแล้วนะสำหรับโรคหัวใจเนี่ยไม่มีตัวไหนห้ามเลยอาจจะมีสำหรับคนไข้ที่เป็นโรคภูมิคุ้มกันหรือคนไข้ที่เป็นโรคมะเร็งแล้วได้เคมีบำบัดบางชนิดที่จำเป็นจะต้องมีการกำหนดช่วงเวลาในการรับวัคซีนให้เหมาะสมเท่านั้นเองแต่ไม่มีข้อห้ามเลยครับยาต้านเกล็ดเลือดไม่จำเป็นต้องหยุดก่อนเลยถ้าเกิดว่าทานอยู่แล้วทานได้ตามปกติ ยาละลายลิ่มเลือดหรือว่ายาวาฟารินหรือว่ายากลุ่มยาละลายลิ่มเลือดกลุ่มใหม่ๆก็ไม่จำเป็นต้องหยุดครับสำหรับวาฟารินเนี่ยถ้าเกิดว่าฉีดที่โรงพยาบาลที่รับยาอยู่ประจำอันนี้ไม่มีข้อเป็นห่วงเพราะว่าเราก็จะดูว่าค่าการแข็งตัวของเลือดหรือว่า INR เนี่ยอยู่ในช่วงที่สามารถฉีดได้หรือไม่แต่ถ้าเกิดว่าได้ไปฉีดที่โรงพยาบาลที่ไม่ได้มีผลเลือดแนะนำว่าควรเอาผลเลือดไปแสดงให้เขาดูด้วยนะครับถามว่าทำไมคือไม่ได้มีข้อห้ามเพียงแต่ว่าเนื่องจากเราทานยาละลายลิ่มเลือดอยู่เวลาเราฉีดเข้าไปที่กล้ามเวลาเราฉีดวัคซีนโควิดเราฉีดที่กล้ามเนื้อโอกาสที่มันจะมีรอยช้ำรอยห้อเลือดอาจจะสูงกว่าคนอื่นเราก็จะเปลี่ยนเป็นเข็มเบอร์เล็กให้แล้วก็ฉีดแล้วก็กดนานกว่าปกติเท่านั้นเองฮะซึ่งที่ Bumrungrad เราเนี่ยเราใช้เข็มเล็กเท่าๆกันหมดอยู่แล้วคือเล็กที่สุดเท่าที่จะฉีดได้อยู่แล้วเพราะฉะนั้นสำหรับคนไข้ที่ Bumrungrad ไม่มีความจำเป็นต้องเป็นห่วงแล้วก็คนที่ทานยาละลายลิ่มเลือด generation ใหม่ๆที่ไม่ใช่วาฟาริน ไม่ต้องหยุดเช่นเดียวกันครับแล้วก็เราไม่ได้มอนิเตอร์การแข็งตัวของเลือดด้วยค่า INR อยู่แล้วเพราะฉะนั้นไม่ต้องห่วงไม่ต้องหยุดยาไปฉีดวัคซีนครับผม
ก็อยากให้คุณหมอนะคะให้ข้อแนะนำเพิ่มเติมแก่คุณผู้ฟังในกลุ่มผู้ป่วยโรคหัวใจที่อาจจะกำลังลังเลอยู่นะคะหรือว่าตัดสินใจไม่ได้ว่าจะไปฉีดวัคซีนโควิด -19 หรือเปล่าอีกครั้งหนึ่งเน้นย้ำกันอีกครั้งหนึ่งได้เลยค่ะคุณหมอ
ก็ ผมย้ำตรงนี้เลยฮะ เป็นโรคหัวใจแล้วเมื่อติดโควิดโอกาสเสียชีวิตสูงมากโอกาสเป็นโรครุนแรงสูงมากถ้าคุณได้คิววัคซีน ผมขอร้องและขอยืนยันว่าอย่าลังเลครับ เราเห็นความสูญเสียเกิดขึ้นทุกวันเราไม่อยากให้ความสูญเสียนั้นเกิดกับผู้ฟังหรือว่าครอบครัวหรือว่าคนใกล้ตัวของเราหรือแม้กระทั่งตัวผมเองหรือตัวคุณเป้เองการรับวัคซีนอย่างน้อยทำให้เรามีต้นทุนที่จะต่อสู้กับโควิดเมื่อถึงเวลาที่มันมีการติดเชื้อจริงๆหรือเมื่อถึงเวลาที่โชคร้ายอย่างน้อยมีสัก10หรือ20ยังดีกว่ามี0เลยนะฮะกลุ่มที่ยังไม่ได้นัดก็แนะนำว่าให้ติดตามข่าวสารจากทั้ง Bumrungrad รวมถึงจากภาครัฐว่าเราจะมีวัคซีนนำเข้ามาจากช่องทางไหนหรือได้รับมาจากภาครัฐเพิ่มขึ้นตรงไหนนะครับ
ค่ะนอกจากนี้ค่ะคุณหมอคะแล้วถ้าเกิดว่ากลุ่มของผู้ที่จะฉีดวัคซีนค่ะโดยเฉพาะอย่างยิ่งบางท่านมีผู้สูงอายุเยอะมากๆเลยอยู่ที่บ้านอย่างเงี้ยค่ะบางคนก็อาจจะกังวลนะคะท่านอาจจะไม่ได้เป็นโรคหัวใจแต่ว่าลูกๆหลานๆก็อาจจะกังวลว่าอุ๊ยคุณตาคุณยายหรือว่าคุณทวดอย่างเงี้ยค่ะคือยังสามารถรับวัคซีนได้อยู่หรือเปล่าคะถึงแม้ว่าอายุ90อัพหรือว่าบางท่านอาจจะเกือบ100แล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะคุณหมอ
โอเค สำหรับผู้สูงอายุนะครับผู้สูงอายุเป็นนอกจากปัจจัยเสี่ยง7โรคร่วมสำหรับผู้สูงอายุถ้าติดเชื้อก็เช่นเดียวกันเป็นกลุ่มที่จะมีอาการรุนแรงกับเสียชีวิตได้สูงกว่าผมใช้สถิติที่ Bumrungrad แล้วกันเราฉีดที่100ขวบมากกว่า100ขวบเราก็ฉีดมาแล้วเราฉีดไปหลายท่านเลยทีเดียวนะครับก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรรวมถึงวัคซีนโควิด -19 ที่เราดูสถิติในโลกนะครับอายุมากสุดที่ฉีดคือประมาณ112ปีนะฮะก็ฉีดได้ครับเพราะฉะนั้นไม่ต้องกังวลครับผม
หลายๆท่านจะได้สบายใจนะคะในการที่จะดูแลผู้สูงอายุที่บ้านนะคะแล้วก็รวมถึงบุคคลที่เรารักด้วยนะคะอีกหนึ่งคำถามสุดท้ายค่ะบางคนพอปกติไม่ได้เป็นโรคอะไรเลยค่ะแต่พอกำลังจะไปฉีดปุ๊บความดันขึ้นสูงและสูงมากๆด้วยจังหวะนั้นเนี่ยเราควรที่จะทำยังไงหรือว่าฉีดได้ไหมคะคุณหมอหรือว่ามีความดันเท่าไหร่ที่ยังไงก็แล้วแต่วันนั้นต้องกลับบ้านไปพักก่อนหรือจะต้องยังไงบ้างคะคุณหมอ
โอเคครับเราราชวิทยาลัยอายุรแพทย์รวมถึงสมาคมแพทย์โรคหัวใจเพิ่งเปลี่ยนแนวทางปฏิบัติใหม่ เมื่อสักประมาณ2อาทิตย์หรืออาทิตย์ที่ผ่านมานะครับ
ค่ะ
เราไม่จำเป็นต้องวัดความดันโลหิตละถ้าไม่มีอาการใดๆของอาการความดันโลหิตสูงแบบร้ายแรงอาการเหล่านั้นก็คือเวียนศีรษะหน้ามืดการมองเห็นผิดปกติหรือมีหัวใจล้มเหลวพวกนี้ถ้าไม่มีอาการใดๆเลยอาการปกติตื่นเช้ามาไปถึงวัดความดันไม่ว่าจะตื่นเต้นหรืออะไรก็แล้วแต่
ค่ะ
ไม่มีค่าความดันที่สูง เกินกว่าที่จะให้วัคซีนได้ครับเพราะว่าเอาจริงๆเนี่ยประเทศไทยพอเราเริ่มฉีดวัคซีนเนี่ยเราเห็นเลยว่าโอ้คนที่ไปแล้วความดันสูงที่ฉีดวัคซีนมีปริมาณพอสมควรทีเดียวแล้วก็หลายๆท่านอุตส่าห์ไปถึงและอุตส่าห์ได้คิวแล้วเนี่ยไม่มีอาการอะไรเลยปรากฏว่าถูก cancel ถูกเลื่อนซึ่งมันก็น่าเสียดายสำหรับคนไข้กลุ่มนี้นะฮะที่ Bumrungrad เราเปลี่ยนวิธีการแล้วตามราชวิทยาลัยอายุรแพทย์รวมถึงสมาคมแพทย์โรคหัวใจอย่างที่กล่าวไปเพราะฉะนั้นถ้าไม่มีอาการใดๆเลยใช้คำว่าไม่จำเป็นต้องสนใจค่าความดันโลหิตเลยฮะสามารถฉีดวัคซีนได้แล้วก็กลับบ้านไปดูอาการได้ครับส่วนใหญ่คนไข้ที่มาความดันโลหิตสูงที่โรงพยาบาลพอฉีดวัคซีนแล้วกลับไปบ้านความดันก็ค่อยๆลงกลับมาเองพอพ้นความตื่นเต้นไปแล้วพอพ้นความกังวลไปแล้วเนี่ยก็ความดันก็ลงกลับมาได้
ค่ะก็เรียกได้ว่าน่าจะได้ความมั่นใจด้วยข้อเท็จจริงจากคุณหมอไปพร้อมๆกันพอสมควรแล้วนะคะกับการฉีดวัคซีนโควิด -19 ในกลุ่มผู้ป่วยโรคหัวใจย้ำกันอีกครั้งค่ะว่าการฉีดวัคซีนเป็นการผ่อนหนักให้เป็นเบาลดความรุนแรงของเชื้อและไม่ใช่การป้องกันการติดเชื้อแบบ 100% ดังนั้นกลุ่มผู้ป่วยโรคหัวใจซึ่งถือว่าอยู่ในกลุ่มที่มีความจำเป็นเร่งด่วนควรได้รับวัคซีนมากกว่าคนทั่วๆไปค่ะแนะนำให้ฉีดไว้ก่อนเหมาะสมที่สุดและปลอดภัยกับชีวิตมากกว่าวันนี้ต้องขอขอบคุณคุณหมออชิรวินจิระกมลชัยศิริแพทย์ผู้ชำนาญการจากสถาบันโรคหัวใจโรงพยาบาล Bumrungrad ที่มาช่วยไขข้อข้องใจและคลายความกังวลเกี่ยวกับเรื่องวัคซีนให้กับคุณผู้ฟังทุกท่านนะคะหมดเวลาของ Bumrungrad Podcast แล้วคุณผู้ฟังสามารถฟังย้อนหลังได้ทุก EP ผ่านทาง YouTube SoundCloud Spotify Google Podcast และ Apple Podcast ชอบเนื้อหาตอนไหนช่วยกดไลค์กดแชร์หรือกด Subscribe และ Notification แจ้งเตือนด้วยนะคะจะได้ไม่พลาดความน่าสนใจจากเราส่วนคุณผู้ฟังที่มีข้อสงสัยสามารถสอบถามได้ในคอมเมนต์หรือส่งคำถามมาที่ Bumrungrad YouTube ได้ค่ะ EP หน้าเราจะไปพูดคุยในเรื่องอะไรนั้นติดตามกันได้ที่นี่เหมือนเคยสำหรับวันนี้ดิฉันและคุณหมอขอลาทุกท่านไปก่อนสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีคุณเป้ขอบคุณนะครับสวัสดีคุณผู้ฟังนะครับขอให้สุขภาพแข็งแรงทุกท่านครับ